สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองนะครับ วันนี้เราก็เอางานสวยๆนะครับมาให้ได้รับชมกันนะครับ <coughs> อันนี้เป็นงานที่เราทำสีนะครับแล้วก็ทำความเงาเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะมีขนาด10 บาทกับ5 บาทนะครับ10 บาทห่วงพระนะครับ อันนี้จะเป็นเรียกว่าห่วงพระซาสัวนะครับ อันนี้จะเป็นงานยากนะครับใช้เวลาทำนานหน่อยนะครับอันนี้ <coughs> ปกติแล้วนะครับห่วงพระ ถ้าเป็นปกติเราก็จะใส่ในตัวสร้อยเลยนะครับจะไม่มีตัวคั่นนะครับ จะไม่มีตัวซาซัวคั่นนะครับอันนี้เรียกว่างานพิเศษนะครับ อันนี้จะเป็นห่วงพระนะครับแบบโบราณนะครับที่ใส่ห่วงพระแบบนี้นะครับ ปกติแล้วเราจะเห็นก็คือที่ทำก็จะใส่ห่วงพระในตัวสร้อยเลยนะครับจะไม่มีตัวคั่นนะครับอันนี้จะเป็นงานพิเศษ เพิ่มความสวยงามนะครับให้กับตัวสร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ชั่งน้ำหนักใส่ตัวสร้อยกันเลยนะครับ มาชั่งน้ำหนักใส่ตัวสร้อยกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ขนาด10 บาท ขนาด10 บาทน้ำหนักเต็มนะครับ152 กรัมนะครับ น้ำหนักเต็ม152 กรัม อันนี้มันจะออกกึ่งเบานะครับ รู้สึกว่าเส้นนี้เราจะต้องตีตะขอใหม่นะครับเพราะว่าน้ำหนักเบา เบาไป100 มิลนะครับ โอเคสรุปเส้นนี้ต้องตีตะขอใหม่นะครับ เส้นต่อไปขนาด10 บาทเหมือนกันนะครับ น้ำหนักเต็มนะครับ152นะครับเส้นนี้ใช้ได้นะครับ กึ่งหนักนะครับ ถ้ากึ่งหนักนี่เราปล่อยได้ <coughs> แต่ว่าเส้นนี้นะครับเราต้องตีตะขอใหม่นะครับเพราะว่าน้ำหนักเบานะครับ ขนาด5 บาท 5 บาทน้ำหนักเต็มนะครับ76 กรัม น้ำหนักเป๊ะนะครับ การทำน้ำหนักต้องเป๊ะนะครับออกจากโรงงานนะครับ76 กรัม โอเคเป๊ะ ขนาด5 บาท76 กรัมนะครับตรวจสอบดูนะครับ โอเคนะครับ เป๊ะนะครับ น้ำหนัก 76 กรัม โอเค น้ำหนักก้ำกึ่งครับ น้ำหนักก้ำกึ่งหนักเราปล่อยได้ โอเค เป๊ะนะครับ สำหรับเส้นนี้แล้วเราก็ต้องตีตะขอใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูความสวยงามกันเต็มๆนะครับ ขอแก้ไขตะขอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม